สวัสดีค่ะ เจอกันที่เมืองเก่าสตูลนะคะ จังหวัดสตูลได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูการแต่งแต้มสีสันเมืองเก่าบนถนนบุรีวานิชนะคะ ให้มีสีสันที่สวยสดงดงามนะคะ ซึ่งผ่านงานสไบกะบาย่าปาเต๊ะนะคะ ซึ่งมีงานตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2568 ค่ะ นี่มีการแต่งแต้มสีสันนะคะ บนตึกบ้านเรือนนะคะ ริมถนนบุรีวานิชค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองเก่าของจังหวัดสตูลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองนะคะ ให้ได้เลือกซื้อหารับประทานกันด้วยนะคะ ซึ่งก็มีเมนูหลากหลายนะคะ ทั้งเมนูที่หาทานยากก็สามารถที่จะมาซื้อได้ที่นี่นะคะ หลายคนก็จะมีการแต่งตัวด้วยสีสันที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายแบบ กาบาย่านะคะ หรือปาเต๊ะนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความสวยสดงดงามนะคะ ดิฉันก็ไม่พลาดที่จะแต่งกับเขาด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ซึ่งมีพิธีเปิดนะคะ แล้วก็มีการแสดงของลูกหลาน ชาวเปรานากันนะคะของจังหวัดสตูลค่ะ ก็มีการแสดงที่สวยงามนะคะ ของน้องๆนะคะ ก็มาไล่ลำแล้วก็มาอนุรักษ์แต่งกายด้วยชุดปาเต๊ะนะคะ หรือว่าชุดกาบายานะคะ ก็จะมีการแต่งกายที่มีสีสันแบบสวยงามนะคะ ได้อย่างลงตัวมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านคณิตคงช่วย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานนะคะ ซึ่งทางด้านการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลค่ะ ก็ได้มีการจัดงานนี้นะคะ กันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานก็จะมีวันที่ 4 อีก 1 วันนะคะ ก็อย่าลืมพาบุตรหลานมาเที่ยวค่ะ